สวัสดี
ดี
จ้า
นี้เรามาเล่นแมปทาวเวอร์แยกร่างใช่ไหม
ใช่แล้วหนูจะแยกร่างก่อนได้ไหม
โอเค ลองดูสิเขาเล่นยังไงอ่ะ
ว้าย
ว้าว นี่ไงครับทุกคน
ว้าย ว้าว
แยกร่าง
ว้าว
สุดยอดไปเลยอ่ะ
ว้ายมันตามอยู่เมื่อกี้
งอ แอบแยกร่างไปกันเลยไปกันเลย อ๋อ นี่ไงครับ
เขาตามหนูตลอดเลยนะ
ใช่ ก็เป็นอ๋อก็มันเป็นร่างหนูไง เขาก็ต้องตามเข้าร่างหนู นี่ไงครับทุกคนแยกร่างแยกร่าง
ก็ตามตลอดเลยแถมไม่ให้โดนเลยแถมไม่ต้องโดนเลเซอร์ได้ด้วย
เหรอ เฮ้ย ตก
ว้ายทำไมตกแบบนี้
ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะจ๊ะ
จะมีคนล็อกอยู่นะ
ฮะ
อะ
อะไรอ่ะ
พื้นมันหลอก
หลอกอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พื้นมันหลอกอะ
หืม
พื้นมันหลอกจริงปะเนี่ย
หลอกอะไรลูก
เดี๋ยวดูนะดูดูนะ ดูนะดูพื้นตรงเนี้ย
อ๋อ
พื้นหลอก
อ้าว
พื้นมันหลอกนี่หว่า
ไม่หลอกหลอกอะไรก่อนเนี่ย
เมื่อกี้พื้นในนั้นมันหลอกนี่หว่า
อ๋อพื้นเหรอ มัน มันสั้นไง มันสุดใช่ไหม เอาไปดีๆ
ไม่
ไปดี
มัน มันอ่ะมันครบมันครบอันนั้นเลยอ่ะแต่ว่ามันแต่ว่ามันแค่หล่น
ๆหรอ โอเค ไปกัน
แต่หนูไม่รู้เลยนะว่ามันเข้าได้ไหม
โอเค ไม่เป็นไรไปเลย
อืม มันต้องต้องฝึก wall hop หรือเปล่าเนี่ย wall hop ก็แค่ ทำแบบเนี้ยปีปีปีเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ
หรอ
อืม มันมันน่าจะมีคนฝึก wall hop เป็นหรือเปล่าเนี่ยหนูเคยเห็นคลิปคนนั้นน่ะที่เมียที่เขาเอาฝึก wall hop เป็นน่ะ
จ้าลูก
ตื่นเข้าไปแล้วก็ ปีแบบเนี้ยปีกระแพงตรงนี้ไปเลยอ่ะ
หรอ
แต่หนูฝึกไม่เป็นนะแต่หนูทำไม่เป็นนะ
เออเหรอลูก
อืม ถ้าหนูอ่ะทำเป็นแล้วอ่ะหนูอาจจะให้พ่อดูเลยว่า ว่า ว่า ว่าหนูฝึก wall hop ได้จริงไหม
โอเค
เดี๋ยวจะไปทางลัดมันมีทางลัดด้วย
ทางลัดทำไมมันเล็กจังเลย
ไม่รู้อ่ะ
แล้วหนูจะไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้แน่นอน
โอ้ไปเลยไปเลย โอเคไปเลยไม่เป็นไร
อือหือพี่ยอม
ไปได้ไหมเนี่ย
พี่ยอมมาชัดๆเลย
เหรอ ไม่เป็นไรครับทุกคนไปเลย โอ้ทางมันเล็กมาก
แต่แล้วว่า
ระวังระวังไม่ต้องรีบแต่มันตก โอ้ย อันนี้ยิ่งเล็กใหญ่เลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห โคตรเล็กอ่ะ
อืม จะผ่านไปได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้นะ
หนูตก
เอ้าไปตกทำไมอ่ะ
ไม่ว่าหนูกระโดดไม่ได้อ่ะ หนูกระโดดไม่ได้
เอาไปไหมไปไหม
หรือว่าลบคน
ไม่ไม่ต้องลบไม่ต้องลบไปเลย
หนูคนลบก่อนสิเพราะว่า เพราะว่าอันนั้นน่ะมันบังหนู
อ๋อ คนที่ที่ที่แยกร่างใช่ไหม
ใช่แล้วมันมาบังหนู
เฮ้ย ใครแกล้งอ่ะ
หนูดูแล อ๋อมันต้องมีคนมาเหยียบปุ่มให้หรือเปล่ามันต้องมีคนมาเหยียบปุ่มให้หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะมีคนแกล้งแหละเพราะว่านะ
พีไม่ได้อีกโอ้ แล้วเราจะไปถึงเส้นชัยไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะหนูว่าต้องตั้งใจเล่นหน่อยสิจ้า
คราวนี้หนูอ่ะต้องชนะไปถึงข้างบนนั้นให้ได้
โอเคเอาเร็วๆต้องตั้งใจเล่นด้วยนะจ๊ะ
เออ
เอา
รู้แล้ว
ตกอีกแล้ว
มันไม่มีคนมากดหรือเปล่าเนี่ย
มีต้องมีคนกดอยู่ข้างบนอ่ะพ่อว่านะ
อืมคราวนี้หนูจะ
ใครกดไม่รู้อ่ะ
หนูต้องรอไปดูก่อน ว่ามันมีคน
ดูก่อนใช่นั่นไงมีคนกดนั่นนั่นไปตรงนั้นนั่นไงคนนี้แกล้งไง
นั่นไง หนูว่าและ
ว่าแล้วเชียร์กระโดดข้ามไป
<laughs>
คนนี้แหละแกล้งโอ้ยไม่ชอบแกล้งเพื่อนเหรอนายอ่ะ
ถ้าหนูมี Robux แต่หนูจะซื้ออาจจะมีที่มือตบแบบ
อืม สามมือตบเลยใช่ไหม
อาจจะมีมือตบแบบ
นี่ไม่ชอบแกล้งเพื่อนอ่ะ
แบบต้องซื้อเองอ่ะ อาจจะมีมือตบที่ต้องซื้อ
ระวังระวังเขาแกล้งหรือเปล่าเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่ามันเสียเลยแต่ว่ามันเสีย Robux ถ้าหนูมี Robux เนี่ยหนู หนูมันก็จะซื้อได้
หรอ
หนูจะไปแก้แค้นคน
โอ้ไม่ต้องไปแก้แค้นลูกไม่เป็นไร
หนูจะแก้แค้น
<laughs> มันต้องแก้แค้นก็ได้
เห็นประตูนั้นไหมมันจะพาไปไหนเนี่ย
หึ ไม่รู้ไปเลยเรื่อยๆเดินตามไปดีๆระวังตกระวังตกเฮ้ยเพื่อนล่วง
โอ้โห อย่าบอกนะถ้ามีถ้ามีคน
อ้าว
ถ้ามีคนที่มีผมอ่ะ เขาก็จะบินไปตรงนู้น
หรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้พ่อไม่เคยเรียนอ่ะ
มันมีทางลัดอยู่
หนูจะได้มันจะไปถึงไหนไหมเนี่ยลูก
มีทางลัดอยู่ มีทางลัดอยู่เอ้ยเอ้ยเออ
ตั้งใจเล่นหน่อยเร็ว
โอ้ยหนูก็ตั้งใจเว้ย
ๆโอ้ย เนี่ยทำไมไม่ไปฝั่งนี้อ่ะ
ไม่ก็มีพื้นแกล้งอ่ะ
อ๋อเหรอ
จริงเลยไหมนั่นเนี่ย
อ้าวคนนั้นอีกแล้วน่ะคนเดิมอ่ะที่ช่วยแกล้งอ่ะ ถ้างั้นเราก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ อืมหนูเห็นเพื่อนแกล้งหนูก็เลยต้องไปฝั่งนี้
ทางนี้ก็ทางเล็กเกิน
โอ้คุณนายจะไปถึงก็ใช่แล้ว
เนาะ ไปดีๆไปเร็วๆไปดีๆระวังตกระวังตก
แต่ว่าถ้าหนูไปถึงสีม่วงเลยอะ
โอเคไปเลยไปให้มันถึงนะตั้งใจเล่นนะ
คนนั้นมันน่าจะต้องไปถึงที่ใส่ก่อนแน่ๆเลยอะ
ระวังตกระวังตกใช่ อึบอึบระวังเฮ้ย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 อุ้ยน่ากลัวมากครับ
โอ้ย
น่าเจย
นะจ๊ะ
เหมือนเดิม เฮ้ยจะไปถึงไหมเนาะ
ไม่ทางนั้นอีกหรือเปล่าเนี่ย
ทางไหนอีก
ไม่มีทางนั้นแหละ
ไม่มีหรอกเอาแยกร่างหน่อย
นั่นไง นี่ไงมีมือตบด้วยมือตบฟรีปะเนี่ย
ใช่ ไม่ฟรีเสียตังค์
อืม อืมอืม โอ้ ตัวดำ กับผม
ไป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 
ก็อันนี้ด้วยอ่ะ
ไปเร็วไปเลยแยกร่างหน่อย
อยากลัง
เออนั่นแหละโอเคเอาแค่นี้ก็ได้
สองคนนะ
โอเคสองคนพอ ระวังระวังนั่นไง
เออจริงด้วยจริง
ระวังระวังเขาแกล้งอ่ะ
คือ ไม่ใช่ดังแล้วแทน
ชอบแกล้งเพื่อนนะ
ก็ต้องดูแบบนี้ไปเลยถ้าหนูมีมือตบอ่ะ
ถ้ามีมือตบโตแน่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าหนูมี Robux เราก็ซื้อได้เลย
โอเค
ถ้าหนูก็จะไปแก้แค้นคนที่ชอบแกล้ง จริงๆเงินไง
เหรอจะไปแกล้งเขาทำไม
หนูว่าและ
อ่าแล้วมันชอบแกล้งเพื่อนนะ
เดี๋ยวถ้าใครมี Robux อาจจะมาตบหนูตบใครตบได้
อืมระวังระวังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวพ่อบอกเดี๋ยวพ่อบอกไหนไหนคนไหนชอบแกล้ง
นั่นไง
เดี๋ยวอย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไป
ไอเบคอน
นี่ไงชอบแกล้ง
นั่นไงจริงได้ไหมจริงได้ไหม
โอ้ทำไมชอบแกล้งเพื่อนนะเนี่ย
อืม
นายชอบแกล้งนะเดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
กดค้างไว้ก็ได้ ก็ไปไม่ได้เลยอ่ะ
อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะ
เดี๋ยวจังหวะให้เขาออก
ทำไมกดค้างเลยอ่ะคนเนี้ย
เออ
กะว่าไม่ให้เราไปเลยนั่นน่ะ
เนาะ
เราไปได้เราไปได้ สุดยอดไปเลย
หนูใช้ทางลัดไง หนูจะรอให้เขาออกแล้วหนูก็จะรีบไปเลย
สุดยอดอ่ะ ระวังระวังจะตกเอาดีๆเอาดี
หนูต้อง หนูต้อง
ๆระวังด้วยนะลูก
อันนี้ค่ะอันนี้หนูทำเป็นนะ
เหรออันนี้พ่อขึ้นยากอ่ะ
แต่หนูเล่นให้เอาว่าหนูเล่นเก่ง
โอ้ยสุดยอด
เป็นไง นี่มันเป็นน้ำแข็งนะ
อ๋อตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะครับทุกคน
มันมัน มันจะลื่น
มันจะลื่นด้วยนะครับระวังกันด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆ โอ้โอ้
แต่หนูโคตรกลัวเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ต้องรีบนะจ๊ะ
อันนี้ต้องกระโดด
อ๋อ
ถ้ามีใครอ่ะ มันจะมีจุดแก้อยู่นะ
ระวังตก อ่า
ไม่มีคน
ไม่มีคนเราก็ไปเลยจ้ะ ระวังด้วยระวังตกระวังตก
นั่นไง
เพราะว่าเราขึ้นมาสูงแล้วอันนี้ก็เป็นน้ำแข็งระวังลื่นตกนะครับ
อันนี้ห้ามดูนะ มันจะมีเสียง
อ๋อจุดจุดสีขาวเหรอ
มันจะมีเสียงอื้อมันก็คือเสียงตาย
อ๋อแล้วเลือดเราก็ลดใช่ไหม
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราห้ามโดนนะครับทุกคน
อื้อ
ระวังระวังระวัง
นั่นไงพ่อได้ยินไหม
อ๋อโอเค
ตรงนี้ห้ามเดินเด็ดขาด
พ่อกลัวมันตกน่ากลัวตอนเนี้ย
เดี๋ยว
ใช่ <laughs> เพราะว่าเราขึ้นมาสูงแล้ว เราห้ามตก
ว่ายว่ายหนูลอย
โอ โอเค
พ่อหนูลอย
สุดยอดเก่งมากระวัง
ยาฮูยาฮูยา
อือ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 
ยาฮูตรงตรงนี้เขียนแล้วมันจะไม่หาย
โอเคเฮ้ยนั่นไง ว่าว่าแล้วระวังมันตก
ด้านไหนอ๋อด้านนี้ด้านนี้
ด้านไหนด้านนี้โอเค
ดูดู โอ้ยเติมเลือดก่อนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร ถ้ามันใกล้หมดแล้วค่อยเติม
โอเค
ระวังระวัง
เออหนูมองไม่เห็นมันนะ
ระวังนะจ๊ะระวังนะจ๊ะระวังตกนะจ๊ะ
มาบังอยู่ โอ้ยเนี่ย
เราจะไปถึงไหมครับทุกคนวันเนี้ย
มาดูกัน ค่ะแล้วเราจะรอดไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะหนูก็ต้องเล่นให้มันรอดจ้ะ
ก็ได้
โอเคไหม
ไม่ทำไง
มันยากกันเนี่ย
โอ้
พ่อขึ้นไม่ได้นะน่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย
อ๋อมันหนูชนกระแพงมันอะ
ตกแน่เลยเพราะว่านะนั่นไง เรียบร้อยครับทุกคนครับ
พอเห็นตรงนั้นนะ
ตกแล้วครับ
โอ้ยตัวมันมีเลยลูกอ่ะ
อันนั้นมันอะไรไม่รู้อ่ะ มันยากนะมันปีนขึ้นยังไงไม่รู้อ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อืม ตกมันถึงนี่เลยอ่ะ
ใช่
แล้วเรา
มันยากอยู่นะ
มันต้องลบอ่ะ
โอเคลองไปดู
มันจะถึงมองเห็นชัด
อ่ามันตาลายใช่ไหม
อืมหนูตาลายเพราะว่า
ใช่มันแบบ
ว่าคน ที่มันน่ะแยกร่างอ่ะมันมาบังหนูหนูก็เลยตกเลย
อ่า โอเคจ้ะลองไปดูสิ ลองไปดูกันใหม่นะครับทุกคน
เดี๋ยวเมื่อกี้หนูตกตรงนี้ใช่ไหม
ขึ้นไปอีก
อืม
ลองไปดูสิ
ถ้าใครอ่ะมันถึงตรงนี้มันต้องเขาต้องแกล้งเราแน่
หรอ
ๆเนาะ
น่าจะใช่ละ
อืมถ้าหนูแล้วแล้ว อือหือเลือดใจและ
เหลือครึ่งหลอดและ
ดูที่สีแดงไปเลย
ตกอีกแล้ว
ขนาดไปตั้งไกล
เมื่อไหร่จะถึงเนาะ
อ่านว่าอะไรอ่ะ
สงสัยไม่ถึงหรอก
อ่านว่าอะไรวะอ่านว่าอะไรอ่ะ
ชอบเกมเข้าร่วมกลุ่มและรับรางวัลของคุณ
Okay.
ต้องเข้ากลุ่มถึงจะได้รับรางวัล
จริงเหรอ
อ่าขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งถ้าถึงไหนก็ถึงนั่นเนาะ เพราะว่ามันยากอยู่นะครับทุกคน
อืมใครได้หนูต้องถึงให้ได้
อืมลองดูครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่ามันยากไง
ถ้าถ้าถ้าไม่ได้เนี่ย เราต้องเล่นแบบอื่นทีเดียวเลย
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับแบบนี้เนาะ
เบคอนอีกแล้ว
อะไรอะ
เบคอนอีกแล้ว
ตั้งในเบคอนเอ้ย ตกอีกเหมือนเดิม
โอ้ ถ้าหนูฝึกของตรงนี้ แต่หนูฝึกไม่เป็นเลย มันต้องกระโดด
อ๋ออันนี้แล้วไปทางไหนอ่ะมีทางไปไหมเนี่ย
มันหนูฝึกว่าของไม่เป็นจริงเลยไหม
หรออ๋ออันอันนี้ทำไมไม่มีทางไปอ่ะ ทำไมมันตกอยู่ตรงนี้ไม่มีทางไปเลยครับทุกคน
เอา ใหม่ ก็ ดูรู้แล้ว
ทำไมมันอ้าวไม่มีทางไปเลยอ่ะ
หนูตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะหนูอาจจะไป
เรียบร้อย
จะไปยืนอยู่ตรงอันที่มันเล็กๆอ่ะ
อืม
ไปเจอวิธีใหม่
โอเค ไม่เป็นไรเนาะ
อืม
แบบนี้ยากไหมซัมเมอร์
ยากกว่าอีกอ่ะ
ยากเนาะ สุดยอดครับทุกคนแบบนี้ยากอยู่นะ
อืมยากมากเลยอ่ะ
สำหรับใครไปถึงก็ถือว่าสุดยอดนะ เก่งมาก
อืมเขาน่าจะหลบได้นะ
ใช่แต่
เออถ้าเขาชี้มุดตบเนี่ยมันน่าจะ เขาน่าจะไปเขาก็ต้องไปแก้แค้นอ่ะ
หรอ ต้องไปถึงแน่เลยเนาะ
เออ
ไว้เรามาเล่น
เขาสมบัติ
ไว้ ไว้คราวหลังเรามาเล่นใหม่เนาะสำหรับแบบ
อืมเขาเล่นหนู
วันนี้
เขาเล่น
พอแค่นี้ก่อนเนาะ
เขาเล่นหนูจะเล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไง
เออ เดี๋ยวไว้คอยมาเล่นใหม่เนาะ โอเคไหม สำหรับแบบนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่สิ ต้องพูดว่าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน
นี่ก็
เดี๋ยวไปเรามาเล่นกันใหม่เนาะ
ใช่แล้ว
ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะสวัสดี
ตามด้วยนะ สวัสดี จ้า